เป็นยังไงเป็นยังไง อืมอืมอืม ทุกคน ตีอ่ะมันเป็นอะไรกับรถนักหนาก็ไม่รู้ใช้มันตากผ้าซักผ้ามันยังไม่ทำเลยเมื่อเช้าก็เอามอไซค์ออกไปข้างนอกไปแต่งรถมั้งน่ะดูสิลักรถแต่งสติ๊กตรงสติ๊กเกอร์เดี๋ยวจะลอกสติ๊กเกอร์มันให้ดูมันรักมากใช่ไหมรถเนี่ยลอกซะเลย คอยดูซิมันกลับมามันจะเป็นยังไง เอาให้มัน รู้สึกซะมั่ง ว่าการที่มัน ก็แกะยากว่ะ ว่าการที่มันไม่เชื่อฟังเมียไม่อยู่ช่วยงานบ้านเมียเนี่ยมันเป็นยังไง ความรู้สึกมันไม่ต่างกันหรอก อืม แกะซะเลย รักมากใช่ไหม ใช้ทำอะไรก็ไม่ทำวันวันวนอยู่แต่กับรถ งานบ้านงานเรือนก็ตกเป็นของเมียคนเดียวไม่คิดว่าเมียจะเหนื่อยเป็นเหรอ อืมแค่นี้แหละ มาปะเราไปอีกฝั่งหนึ่ง ลอกให้หมดเลย มันชอบมากเกินไปหัวหน้าเนี่ย อืม ลอกซะเลย ลอกให้หมดเลย ต้องเก็บไว้หรอก อืม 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 นี่ เป็นยังไงเป็นยังไง อืมอืม อืม
พี่ตี พี่ตี
ฮะ
เครื่องลอกสติกเกอร์ข้างรถนะบ่ฮู้โมโหอิหยังลอกออกเบิดเลยอะ
รถกระบะนะ
รถกระบะแล้ว
เอาไปหลอกให้ยัง
บ่ฮู้อยู่ซื่อมาลอกโวยวาย
เอาดีๆ
ตั้งแต่เช้าเลยแม่นอีหลีเดะนี่
ไปเห็นอย่างมันอีก
ไปเบิ่ง
คือเป็นคนจังซี่วะ หลอกหมดเลยวะน้อง
ก็เบิดทั้งสองฝั่งเลย
ปวดหัวเลยวะ ไปเห็นอีหยังมันอีกก็ยังอยู่ซื่ออยู่วะ โอ้ บ่ติดทางหัวเลย
นี่พี่ตี
ฮะ
วางเต็มพื้นเลย
โอ้ยอีหยังเชื่อสิวะเรียน แหมนี่นั่นเขาเรียน ทำอะไรไว้เนี่ย
อะไร
ทำไมลอกแบบนี้เนี่ยคนติดมาใหม่ๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไปลอกมันออกทำไม
อ้าว
ฮะ
ก็ตัวเองไม่ยอมตากผ้า
ฮะ
ไม่ทำงานวงงานบ้านนะขับรถหายไปไหนอะวันๆแต่งแต่กับรถไม่เคยสนใจงานวงงานบ้านช่วยทำงานบ้านเลยอยู่แต่กับรถมันเป็นอะไร
ก็ทำทุกอย่างที่บอกอยู่
ทำอะไรใช้ตากผ้าเนี่ยยังไม่เห็นตากเลย
ไหนไม่ตากตรงไหน
ไหนล่ะ ไหนล่ะราวตากผ้าอยู่ไหนอะเสื้อผ้ายังอยู่อะ
โอ้ยตากไว้ฝั่งนู้น
ตากไหน
นี่แดดมันแรงฝั่งนี้มันไม่มีแดดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่เขานี่ไงตากหมดแล้วเนี่ยจะเอาอะไรอีกเนี่ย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 ก็ตากก่อนไปอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย
ก็ทุกทีตากฝั่งนู้นแล้วใครจะไปรู้ว่าตากฝั่งเนี้ย
มันไม่มีแดดฝั่งนู้นเอามาตากแดดไม่เห็นได้ไงเนี่ยจะได้แห้งแล้วเนี่ยโอ้ย
อ้าว
ปึกครับปึกแน่เนาะจะไปเล่าทำไมสติ๊กเกอร์เนี่ยมันเกี่ยวอะไรรถอ่ะ
ก็ตัวเองสนใจแต่รถเนาะวันๆ
โอ้ย
คลุกอยู่กับรถไงก็ไปติดใหม่สิใครจะไปรู้ว่ามาตากฝั่งนี้ล่ะ
เกินไปหัวหน้าไม่มีเหตุผลอะไรเลยอ่ะ
ใครจะไปรู้ก็รับผิดชอบเองสิชอบแต่งก็จะได้แต่งใหม่ไงจะได้
โอ้ย
ใส่สติ๊กเกอร์ใหม่ไง
หัวร้อนทีลงรถทีหัวร้อนทีไปลงที่กับรถอย่างเดียวเลย โอ้ย เกินไปหัวหน้า